แบงค์ลูกหายพ่อจ๋าบอกหน่อยลูกไปไหนอ้าวทางนี้ลูกหายใครแม่
ไหนบ้านเอ้า
แบงค์บอกเขาหน่อย
ลูกอยู่หุ่น
ลูกหาย
ลูกอยู่หุ่น
อ้าว ไปแล้ว ถามเลย
น้ำอาบเราจะไปหาผู้บ่าวหาหน้าบ่าวแล้วบ่
น้ำอาบแล้วยังพ่อ
น้ำอาบละไปหน้าบ่าวนี่
แบงค์ถาม
คิวเขียนละบ่นี่ฮะ
คิ้วเขียนแล้วยัง
ฮะแต่งหน้าแต่งตาเราไม่ได้ผุนงั้นขี้ใครผุนน่ะพวก เฮ้ยอึดอันลาดอยู่เด้อเฮ้ย เฮ้ย เออ
อุ้ยอุ้ย เนาะ แกนั่นแหละไม่อาบน้ำแบงค์ แกนั่นแหละไม่อาบน้ำฉันอาบทุกวันสวย
บอกเนี่ยบอกแล้วเด้อบอกแล้วเด้อบอกแล้วนี่กีตากันยังมาแกะอยู่นี่ฮักมักผู้บ่าวเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยไม่อยากคุยกับแกแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วฮึบ
โอ้ย
อึบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังเว้ยโอ้ย เสียหายหมด
ต้นไม้ใบหญ้า
เสียหายมาเร็ว
โอ้ย
นั่งลงก่อนน้องนั่งลงใจเย็นๆน้องเอ้ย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 
ดู
โอ้
โอ้
ย
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ โอ้
ต้นไม้โอ้ยต้นผมเลยเว้ย
ย วันนี้ได้ออกจากบ้านวะลูก
ไม่หลายไม่หลายน้องเอ้ยไม่หลายเอ้ยนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนเร็วนั่งลงก่อน
อารมณ์ดี อารมณ์ดีวันนี้ได้ออกจากบ้าน
นั่งลงก่อนเร็วน้องเอ้ยนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเร็วเอานั่งลงก่อนนี่นั่งลงก่อนโอ้
โอ้
โอ้โห
วันนี้ยายพามาทำอะไรยายพามากินหญ้าหลังจากไม่ได้ออกจากบ้านหลายวันค่ะแม่
โอ้ย
ฝนตกหนักหลายวันเพิ่งเจอแดดวันนี้ มารับวิตามินซีโอ้มารับวิตามินผิว อาบแดดไปเลยลูกเออนั่นแหละน้ำสไลด์ลงมา
เอาหนู
สไลเดอร์เลย
โอ้ยนี่
อ่ะ
โอ้
ดูใครแม่ดู โอ้ยโอ้ย อารมณ์ดี
โอ้ยตายตาล่าไหมนะ
ไม่นะ
โอ้
ดูน้องโอ้ย
ยเรียน
อ่ะบืนเลยมาจ่าดันก้นช่วยดันก้น หลาขึ้นไม่ได้
โอ้
เออ
โอ้อย่างนี้ต้องวิ่งอย่างเดียว
ดูใครแม่คึกคักได้ออกมาเล่น
โอ้โอ้
คุณยายก็ยืนกินหญ้าชิวๆอยู่ด้านบนแม่วาก็ยืนเล็มหญ้าอยู่ด้านบนสายตาก็ มองหาหนุ่มๆอยู่เรื่อยๆนะคะแม่ ทำเนียนเล็มกินหญ้าแต่ว่าในใจนี้ไป ถึงข้างบนเขานู่นแหละ จะไปหาหนุ่มๆส่วนแม่นาอยู่นี่แม่นาคนสวยกินหญ้าอ่อนอยู่นี่นะคะวันนี้โอ๊ย
โอ้
อะไรลูก
ยโอ้ยเนี่ยโอ้ยเนี่ยโอ้ยเนี่ย มันไม่ได้ได้หมูใหญ่แล้ว
อะไรเนี่ย
ไปมาออกมาก่อนเอาไปไป
ดู
ไปมาเลย
หลาไม่ได้ออกจากบ้านหลายวันหลาอารมณ์ดีใครแม่อุ้ยดู
โอ้โหนั่งลงก่อนน้องนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
นั่งลงก่อนเร็วน้องเอ้ยนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงก่อนเร็ว
โอ้ย
นั่งลงก่อนน้องนั่งลงใจเย็นๆน้องเอ้ยน้องเอ้ยน้องเอ้ยมาได้เลยลองเลยโอ้ย
ดู โอ้
โอ้ย
ดูหนาว ก้นน้อยๆนะคะแม่หนูไปหายาย อันนี้มาอ้อนแม่มีนามาอ้อนแม่นาใครแม่ดู มาอ้อนแม่นา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นสาวแล้วยังทำตัวเหมือนเด็กอยู่
ขี้หูขี้หู
หนุนหนุน เรียกลงมาเลยไหมจ๊ะ
โอ้ยมานี่มาหมูหมูเอ้ย หมูกับหมีมานี่เร็ว
หมีลงมานี่เราหมี
หมูนี่เร็วหมูกับหมีเร็ว
ดูหมี
หมูกับหมี อันนั้นหมูอันนี้หมีนะฮะ
อึ๊บอึ๊บหมีหาท่าลงก่อน
เอาลงไปสไลด์เนี่ยสไลด์ดาวสไลด์ดาวนี่สกี เอาสไลด์ดาวสไลด์ดาว เอาสไลด์เร็วสไลด์เร็วเอาทำยังไงทำยังไงโอ้ยโอ้ยโอ้ย รู้สึกว่า หายใจถึงปอด
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
บรรยากาศดีนะครับตอน เย็นในวันนี้นะฮะ
อากาศช่วงเย็นๆนะคะดู แดดอ่อนๆ
กินหญ้าเสร็จแล้วก็จะไปตัดหญ้าต่อนะฮะ
ตาเอ สนุกไหมลูก สนุกไหมลูกหนาว มาเรียนกับยายวันนี้ ยายพามากินหญ้า นู่นนู่น วิถีตามธรรมชาตินะคะแม่วันนี้เลี้ยงแบบปล่อย วันนี้เลี้ยงแบบปล่อยฮึบ
โอ้ย
อึบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังเว้ยโอ้ย เสียหายหมด
ต้นไม้ใบหญ้า
เสียหายหมด เสียหายหมดอีเนาะ
เลี้ยงแบบปล่อยวันนี้
น้องเอ้ย อีมันเสียหายหมด
ดูดู
มาได้ มาได้แล้วมาได้แล้ว มาได้ห้ามเพื่อนรับละ
ดู
มาได้แล้วเสียหายหมดนี่มาได้มาได้มาได้ อย่างนี้ถึงเสียหายหมดเนี่ย
หลบหน่อยหนาวจะสไลด์หนาวจะลงมาด้วยวะลูก
เสียหายหมดนะนะนะ
อึบอึบ
นะ ทำนาเสียหายหมดโอ้เห็นละ
สนุกเขาใหญ่ค่ะแม่ ได้ปลดปล่อย วันนี้ได้ปลดปล่อย ได้ออกจากบ้านโอ้ย
โอ้
ลืมดันก้นหน่อยเด้อ ดันก้นหน่อย
เอา
อ่ะดันมาจ้า
กินอย่างเดียว
ดันมาจ้าดันก้นหนูหน่อย
กินอย่างเดียวกินอย่างเดียว
หนูขึ้นไม่ได้มาจ้าดันก้นเร็ว
ไปไป โอ้ยอะไรเอ้ยเมียเอ้ย พี่น้าอยู่ตัง พี่น้าอยู่ตัง
หนาวระวังเด้อหนาวโอ่งทับนะ ระวังโอ่งทับนะลูก
อันนี้ไม่ใช่โอ่งมังกรนะโอ่งในโอ่งขาว
โอ่งโบราณโอ่งใหญ่นะคะ ดู โอ้ยโอ้ย
โอ้ยหนีเลยหนีเลยหนีเลย
เอาหนาว สนุกเขาเลยค่ะแม่ดู อารมณ์ดี แบบธรรมชาติได้เดินเล่นแบบธรรมชาติ ไปละ ดูต้นหนาว ต้นหนาว <laughs> ดูไปละ โอ้ยโอ้ย มาอ้อนยายวะลูก มาอ้อนยายเหรอ ยายบอกว่าห้ามซนนะ ถ้าซนยายจะเพี้ยเพี้ยเลย ไปแล้ว โอ้ย โอ้ย ล้มลุกคลุกคลานนี่ เอามาอีกรอบนึง ออกกำลังกายไปเลยลูก อารมณ์ดีค่ะแม่ กลิ้งลงมาเป็นลูกขนุนเลย อร่อยไหม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
เก็บเสื้อผ้าเร็ว เอาเก็บเสื้อผ้าก่อนเร็ว
ใครลูก
นี่ป๊าป๊าดิ
ใครเอ่ยหนาวป๊าป๊าหนาวเหรอลูก จะไปไหน แม่วามาแล้วค่ะ ดูแม่วา แม่วา
เร็ว เอาแล้วนี่ไงหมูเอ้ย แรงแรงแรงนี่เมื่อคืนเนอะ
มีวิ่งอะไร
โอเคบ่ แรงนอนนี่เด้อแรงเด้อต้องขึ้นไปเด้อ เด้อแรงนอนนี่เด้อ
แกล้งน้องอีกแล้ว
นอนนี่เด้อ
พ่อจ๋าวิ่งแล้วพ่อจ๋า
ไปไปวะไปวะ
พ่อจ๋าพาวิ่งเหรอลูก อ้าวหลงแม่แล้วแม็กหลงแม่แล้ว
มาพี่มาพี่มาพี่
แม่ลายอยู่ไหน
ไป
แม่ลายอยู่ไหนลูก แม่หนาวอยู่ไหน
อย่าลงไปอย่าลงไป อันนี้ยังไม่ใหญ่กันนี่อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ยังไม่โตเหมือนกันนี่ อันนี้ก็ยังเด็กอยู่เนี่ยประมาณนี้ เด็กยังเด็กน้อยอยู่บางอันก็เล่นคือเด็กน้อย บางอันก็เล่นคือเด็กน้อยบางอันนี่ แม่นอ แม่นอยู่ ฮะ แม่นบ่ เฮ้ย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  แรงอีกแล้ว
นู่นพี่จู เอา
ยางแต่เธอเนี่ยแผ่นดินไหว
สะเทือน ยายมาแล้ว
อันนี้ต้องเดินแบบยาย
ยายมาแล้ว นู่น ไปไหนก็ได้ที่มียายจะรู้สึกปลอดภัยค่ะแม่ รู้สึกปลอดภัยเวลาอยู่กับยาย ลูกหายแบงค์ลูกหายพ่อจ๋าบอกหน่อยลูกไปไหนอ้าวทางนี้ลูกหายใครแม่
ใจมัน
แบงค์บอกเขาหน่อย
ลูกอยู่พุ่น
ลูกหาย
ลูกอยู่พุ่น
อ้ ไปแล้ว ลูกหาย มัวเพลินอย่างนั้นแหละ ลูกเดินไปตั้งนานตัวเองไม่รู้เรื่อง มัวแต่มองนม แบงค์มาพูดหน่อย
โอ้ย
นุ่น
ตาได้เบิ่งผู้บ่าวมันละ
มีด่าแบงค์ด้วยนะ
เนาะตาได้เบิ่งผู้บ่าวนั่นน่ะนี่เบิ่งแต่ผู้บ่าวน่ะเนาะ
บอกว่า บอก
บ่ต้องมาแก้ตัว เบิ่งผู้บ่าวอยู่เทิงพุ่นน่ะเห็นป่ะ นะ
โอ้ยด่าแบงค์ เนาะไม่ดูลูกดูแต่ผู้บ่าวลูกหาย
ความจริงก็คือความจริงเข้าใจหรอความจริงก็คือความจริงเข้าใจบ่ โอ้ย
โอ้ย
แต่ความจริงกับความจริง
โอ้ย
ความจริง ความจริง มันโมเมนต์ความปลอมดอก
มักผู้บ่าว
นะ
ผู้บ่าว
โอ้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 ยหาบาว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูใครแม่โมโห
เฮ้ย
แบงค์น้ำอาบหรือยังถามเลย
น้ำอาบเราจะไปหาผู้บ่าวหาน้ำอาบแล้วบ่
น้ำอาบหรือยังพ่อ
น้ำอาบเราไปน้ำอาบ
แบงค์ถาม
คิวเขียนเราบ่นี่ฮะ
คิ้วเขียนหรือยัง
ฮะแต่งหน้าแต่งตาเราไม่ได้ผุนยังขี้ไข่ผุนน่ะพวก นี่อึดอันลาดอยู่เด้อเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย เนาะ แกนั่นแหละไม่อาบน้ำแบงค์ แกนั่นแหละไม่อาบน้ำฉันอาบทุกวันสวย
เนี่ยบอกกันเด้อบอกกันเด้อบอกแล้วนี่ขี้ตากันยังบ่แกะอยู่นี่ฮักมักผู้บ่าว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่อยากคุยกับแกแล้วไปแล้วใครไม่ไปแล้ว
เฮ้ย ไปเลย
จะลงไปไหน หละลงไปไหนลูก ไปตามหาพ่อจ๋าอีกใครแม่ พ่อจ๋า พ่อจ๋าอยู่ไหน นู่น เห็นพ่อไหมพี่จู เห็นพ่อจ๋าไหมลูกโอ้ยมาหายาย มาหายายเหรอ มาหายายค่ะ
ใบอะไรก็กินไปหมดฟังอ่ะ เนี่ยต้นนี้ก็กินได้ต้นนู่นก็กินได้ไม่ใช่ว่ากินไปเรื่อย
มาหาแม่ดาวนะคะ
ไม่ได้นะเรายังเด็กอยู่ไม่ใช่คนโตคนใหญ่น่ะ เนี่ยเรายังเด็กอยู่เราก็กินแต่หญ้ากินแต่นี่ไปก่อนไม่ใช่ว่ากินใบไม้มั่วตัวไม่ได้
คุณยาย อะไรแม่วา
ไม่ได้เลย เนี่ยเจ็บท้องเจ็บใจขึ้นมาแล้วใครจะดูแล ไม่ใช่ว่ากินไปมั่วใบมงใบไม้ก็กินไปมั่วไม่ใช่
ไปไหนวะ วาจะไปไหน
เนี่ย เห็นไหมเนี่ยคนน้อยๆนี่ คนน้อยๆนี่ กินหญ้าเฉยๆกินใบมุงใบไม้กินใบมั่ว เนี่ยคนเนี่ย คนน้อยๆเนี่ยแต่คนใหญ่ๆนี่กินแต่หญ้าไม่เป็นไร
นี่นะคะแม่ ปล่
โอ้ยโอ้ย
อยหาทานเองวันนี้
โอ้ย โอ้ย
เล็มหญ้ากินเอง แล้วก็เดินออกกำลังกายด้วย
โอ้ยเอาลอดท้องเข้าไป
อ่ะลอดท้องไหมดาว
ลอดเข้าไป
จ้าเอ พี่จูลอดท้องยายมาเร็ว
โอ้ เอาให้พ่อรอดด้วยหน่อยให้รอดด้วยให้รอดด้วยโอ้ยรอดได้เหมือนกัน รอดได้เหมือนกันละ
สนุกไหมลูกหนาวหนาวสนุกไหมลูก
เหมือนเอาอย่างนี้
สนุกครับ ยายพากินอะไรวันนี้
แม่ดาวพาทัวร์วันนี้
แม่ดาวพาทัวร์ดูแม่วา
จอบอย่างเดียวไป
แม่วาอย่าไปตรงนาข้าวเขานะ ปะ
มาถึงก็จามหนาว
อันนั้นนาข้าวเนาะเขานาแม่วา
หน้าขามนะ อันนั้นก็เรียกว่าหน้าขาม
แบงค์ดูแบงค์ดู
โอ้ โอ้ โอ้
แล้วมันใช่ที่ลงไหมนะ
โหดเบิร์ด
ตรงที่ลงง่ายๆไม่อยากลงดูลูดต้นไปอะ
โหดเอาเครือมากินเนี่ยน่ะ
ลูดเอาเครือมากินนะคะแม่
นี่เครือเนี่ย
เครือไม้
เครือนี่ของ
จะชอบทานเครือไม้มากเลยเครือตัวนี้นี่
เครือนี่
น่าจะเป็นยาอะไรสักอย่างของเขา อ้าว จูไปตรงไหนลาบตรงนั้นนะคะดู
แม่ที่ท่านใดแบบ
มีตดอีก
ที่รกที่แบบอันนี้แบบ
รับทาง
รับทางเรียกน้องใช้น้องจูได้นะดูครับต้นไม้เขาปั๊มเก่ง
จู เอาไว้ให้มันเป็นร่ม
<laughs> พ่อเราก็ไปเป็นห้องโอ้
โอ้ยพี่จูเนี่ย
ไม่ได้แล้วนี่
เอาไว้ให้มันเป็นร่มลูก
อะไรเราทางมันไปหมด
เฮ้ยแบงค์ไปแล้วนะ ไปนาเขาเร็วเร็ว
ถอยเลย
มาเร็วมาเร็ว
ถอย
นาข้าวเขาไม่ต้องไปช่วยเขาดำหรอกมาเร็ว ป้ากลับบ้านเราป้า
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยถอยเลยถอยเลยขึ้นเลยขึ้นบ้านเลยไปเลย มามามาถอยมา
ป้า มาแบงค์มา
มาเร็ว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 
เดี๋ยวพี่จูวิ่งผ่านาข้าว
มา
ป้าลูกป้า
รอยเท้านกกระยางก็บอกเจ้าของนา
นู่นปีนเป็นลิงเป็นข้าง
พี่จู
เอา พี่จูเอาไปให้มันล่มลูกเป็นล่ม
โอ้
ไปเข้าป่ากับยายนะวันนี้พ่อจ๋าจะกลับแล้ว
ถอยถอยมาถอย
อยู่กับยายเด้อ อยู่กับยายเด้อวันนี้พ่อจ๋าจะไปกับแม่จ๋าจะไปแล้วนะอยู่แถวนี้นะลูกห้ามไปไหนหากินบริเวณนี่แหละ ปล่อยกินหญ้าเองเดินเล่นเองนะคะวันนี้สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
มามามา
ไปแล้ว